น้อย ถ้า21แล้วนานชิบเป่งเลย
ไอโบเสิร์ฟได้นะมันเป็น มันเสิร์ฟได้แต่มันเสิร์ฟเบี้ยวอะ ไอโบเสิร์ฟตรงๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มารยาทดี
อย่าเอาลงนะ
แล้วเรืออะไรอะ
ลงอัตโนมัติไปซะ
What's up, bro?
น้ำน่านมา น้ำน่านมาเลยมาเลย
เฮ้ย ฮัลโหล
ตรงนี้ดีว่ามอง
นี่มันนอนแอร์ใช่ไหม
เอาบอลได้เลยถ้าได้อยู่แล้วกินบอล
เห็นไหมลูกน้องมาเล่น
โอ้ยนี่กีฬาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
สวัสดีจ้า ไม่หรอก
ออกมาจากต้นกล้วยเลยจ้า
ฮัลโหล
โอ้ยถ่าย The Monkey
ได้พี่ทำไมต้องเรียกว่า อาจารย์ เอ๊ น้อง อยู่ด้วยน้องช่วยฉันน้อง
อันนี้ The Monkey
นะโอ้หนูไม่ใช่ลิง สวัสดีจ้า มาตางนงนเทียน่ะ เย้ครูถ่าย ไปเลยครูจะลง